วันนี้โชว์ฟอร์มเป็นซูเปอร์แมนเลยนะครับ เป็นสไปเดอร์ตาลเซฟอุตลุดมากๆ พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับตาล
ก็พอใจฟอร์มตัวเองมากครับวันนี้ครับผม
อ่าฮะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับการที่ต้องเล่นกับน้องๆ อย่างเช่นเซนเตอร์ก็เป็นเชนสุพรรณเพิ่งมายืนเซนเตอร์ใหม่ๆด้วยฮะ
ก็ผมว่ามันเขาก็ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดคือเป็นการยืนที่ดีเลยครับคือตอนนี้น้องๆทุกคนก็คือปรับเข้ากับทีมได้หมดแล้วคือ เรียกว่าเป็นการพัฒนาไปพร้อมๆกันเลยครับตอนนี้
ครับการอุ่นเครื่องแบบนี้ได้อะไรบ้างครับตาล
โอ้หลายอย่างครับได้เหมือนผู้เล่นที่ไม่ได้รับการลงเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ เพิ่มเกมให้กับตัวเองแล้วก็ประสบการณ์ให้กับตัวเองไปอีกครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างตาลเองขนาดไม่ได้มีเกมเท่าไหร่แต่วันนี้จังหวะทุกจังหวะมันมีช็อตอภินิหารครึ่งแรกด้วยนะฮะ
ครับผมเป็นจังหวะพอดีครับช็
ครับผม
อตเลย
พอใจนะ
พอใจครับวันนี้พอใจมากครับ
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์ตากฝนกันตลอดทั้งเกม
ก็ อยากให้มาเชียร์ไม่ว่าจะเป็นอุ่นเครื่องหรือว่าแข่งที่สนามของ SCG หรือว่าสนามไหนๆก็อยากให้กองเชียร์ของเราเข้ามาร่วมมาช่วยกันเชียร์กันเยอะๆเพื่อ ปีนี้เราก็มีลุ้นแชมป์นะครับ
ไม่กลัวเจ็บเหรอครับวันนี้ฝนตกด้วยแล้วนิวต้องไปรายงานตัวทีมชาติวันพรุ่งนี้
ก็แน่นอนแฟนบอลสมุทรสาครมาเชียร์เต็มที่เต็มสนามแล้วเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่เล่นเต็มพลังให้แฟนบอลดูบอลให้สนุกในวันนี้ครับ
ใช่ครับเพราะเมืองทองทีวีนั่งอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ยังมีคนบอกฐิติพันธ์เล่นดีมากทำไมไม่ติดชุดใหญ่พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับ
ก็เหมือนเดิมครับมันก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วมันก็ยังมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ต้องไปปรับปรุงเหมือนเดิมครับ
ครับอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆดีขึ้นไหม
ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับแต่ว่าเว้นจากเกมลีกก็ อาจจะมีเวลาพักบ้างพักรักษาการบาดเจ็บได้ครับ
ใช่ครับก็ตั้งหวังแค่ไหนกับการไปฝึกซ้อมกับทีมชาติชุดอายุไม่เกิน23ปี
ก็ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ จะพาทีมชาติไทย ให้ไปโอลิมปิกให้ได้ครับ
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้ตากฝน
ก็ขอบคุณครับทั้งแฟนบอลเมืองทองแล้วก็แฟนบอลสมุทรสาครที่เข้ามาเชียร์ถึงว่าฝนจะตกก็ยืนร้องเพลงให้กำลังใจตลอด 90 นาทีก็ขอบคุณจริงๆครับ